สวัสดีครับ วันนี้ก็ เริ่มต้น อี พี ที่ ยี่สิบสอง นะครับ อาจจะมาดึกหน่อย นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ จะมาสอนเครื่องมือตัวนี้ครับ Pen tool ครับ ปากกา ครั้งที่แล้วเราใช้บัตรใช่ไหมครับ ในการวาดภาพ คลิปก่อนหน้านี้ก็ บางคลิปจะเป็นดับโลโก้อะไรจะไม่ได้ลง detail ละเอียด ทีนี้ผมเหมือนมาทวนให้กับคนที่ยังไม่เคยใช้ Illust แล้วก็ คือสำหรับคลิปนี้ครับ มันจะเป็นเกี่ยวกับว่า วาดรูปโดยใช้ปากกาจริงๆ ถามว่าวาดรูปโดยใช้ปากกา ทำยังไงนะครับ ผมก็อาจจะเริ่มเลยจาก วาดอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ เอาเป็นแบบมีแบบหรือไม่มีแบบดี อืม ลองแบบสร้างสรรค์ดูก่อนไหมครับ แบบไม่มีแบบฟอร์ม โอเคนะครับ งั้นเราเริ่มขวามือนี้เป็น layer นะครับ ขวามือนี้คือ layer เนาะ ส่วนนี้คือพื้นที่ที่ผมจะต้องทำงานบนนี้ อ่า ทีนี้ วิธีการเริ่มต้นเลยของผมก็คือ เปิดหน้าจอมานะครับ แล้วก็ มันก็จะมี เครื่องมือต่างๆให้เราเลือก อืม ผมก็โชว์ ruler ก่อน ไหนเอ่ย ruler โชว์ ruler โชว์ ruler นี่คือ เราโชว์ไม้บรรทัดข้างบนนะครับ เพื่อหาสเกลวันนี้ หน้านี้ก็อยู่ประมาณ เมตรคูณเมตรมั้งไม่รู้ไม่ได้ตั้งอะไรมากครับ นี่ครับกดที่มุมมาแล้วก็มาลาก อันนี้ใช้ ซี เอส เก่าหน่อยแต่ก็ คือโปรแกรมอะไรก็ได้ครับเราพื้นฐานแล้วก็ลองทำดูนี่ ผมก็มาสร้างเส้นไกด์มันก่อน นี่คือศูนย์นะครับ มาร์คของมัน ครึ่งหนึ่งของ หน่วยนี้ก็คือห้าร้อยอ่ะ เราก็มาดูอ๋อห้าร้อยมิลลิเมตร ห้าร้อยมิลลิเมตรเท่ากับเท่าไหร่ พันเมตรก็เท่ากับ หนึ่งเมตรถูกไหมครับ อ่าเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตร ทีนี้ได้แล้วเนี่ย ก็ มาหา mark point มัน คือเราทำกิจก่อน แล้วก็ล็อกไกด์ล็อกไกด์ซะ วิธีการทำงานของ การวาดรูปบางทีมันก็ไม่ได้ fix ว่าจะต้องขนาดนี้ แต่ทีนี้คือผมอยากจะให้มัน ได้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ได้ ได้มีพื้นที่มองเห็น อ่ะ โอเค เริ่มเลยแล้วกัน ผมอาจจะสร้างจาก พี่น้องสร้างจากวงกลมก่อนแล้วกันนะ กดชิปนะครับ แล้วก็ลากเข้ามา อ่ะ วันนี้ก็ เป็นหน้าคน นี่ผมเพิ่มเส้นมัน สโตรก ก็เพิ่มเข้าไป ชอบแบบไหน layer คืออะไร layer คือเนี่ยครับ การทำงานของ layer หนึ่ง layer สอง นี่ผมสร้างสอง layer ผมล็อก layer แรกไว้นะครับ ทีนี้เรามาใช้ปากกากัน ใช้ปากกา ปากกานี้ทำอะไรได้บ้างนะ ก็มาดูกันนะครับ layer สอง ผมก็ลากปุ๊บ มันจะเป็นอย่างนี้ถูกไหมฮะ เวลาเราลากเส้นตรงมันเป็นอย่างนี้ เนี่ย แล้วเราก็ต้องมา บรรจบ point มัน อ่ะ นี่ผมยังไม่ได้ใส่สี เนี่ย สมมติเนี่ย ลองลากดูก่อนก็ได้ครับ เป็นเลขาคณิต เนี่ย จะลากนี่ ถูกไหมฮะ อ่า พอมันลากอย่างนี้เสร็จ ทีนี้ถ้าผมลบก่อน ผมอยากได้การวาดรูปนะครับ การวาดรูป เป็นเบสิก นี่จะเป็นใบหน้าใครก็ตามแต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เราอาจจะเป็นโครงสร้างที่ง่ายที่สุดสำหรับเรานะครับ ผมเริ่มจากวงกลมเลยละ เห็นแขนพวกนี้ไหมฮะ มันจะดึงได้เห็นไหมฮะ อ่า ผมก็ใช้อักษรขาวตัวนี้ครับ คลิกที่ Mark Point ดึงเข้ามานะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรเปล่านะ แต่ว่าก็ดึงเข้ามาแบบนี้ เนี่ยครับ เสร็จปั๊บล็อก ผมได้รูปทรงใหม่ อ่า รูปทรงใหม่ก็จะเป็นใบหน้าของคนแล้วกัน เป็นโลโก้ สร้างจมูกให้เขาก่อนนะครับ ลากลงมาฮะ บางคนถามบอก โอ้โห ลากแล้ว ลากอย่างนี้แล้ว แล้วมันจะมาลากต่อยังไงให้มันดูดี อ่า เดี๋ยวมาดูกันครับ ผมสาธิตให้ดู เพราะว่า ผมไม่มีโน้ตแพด แล้วก็ไม่ได้ใช้ปากกาวาด บน iPad อะไรพวกนั้น ถ้าอย่างนั้นจะง่ายหน่อย หรือว่าใช้พวกแท่นเมาส์ปากกาก็จะช่วยได้เยอะครับ ทีนี้ผมถนัดแบบนี้ บางคนถามว่า อ้าว วาดเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะเป็น point เงี้ยฮะ <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ วาดจมูกใหม่ นี่นะ ลากมา ถูกไหม ผมลากมา มันไม่เท่ากันเนาะ เมื่อกี้ อ่ะ โค้ง เนี่ย ที่บอกว่าโค้งเนี่ย ทุกครั้งที่ลากก็ต้องมาจี้ mark point ครับ แล้วเราก็มาดึงเอา มันจะมีข้อศอกบางทีช่วยเรากดในเรื่องเหลี่ยม อ่า ประโยชน์ของมันก็คือสามารถเขียนแบบได้ครับ เขียนแบบได้เยอะเลยล่ะ เนี่ย กดมาตรง ทีนี้ทำไงมี movement คลิกเข้าไปที่มันครับ ใช้อักษรขาวคลิก สมมุตินะครับ เนี่ย มันก็จะมีเลื่อนลูกศรเห็นไหม ผมก็ใช้อักษรขาวเลื่อน แต่ถ้าคุณจะขยับให้มัน smooth คุณต้องมาคลิกค้างจากช่อง Pen Tool ให้เป็น Convert and Show Point เนี่ย Pen Tool เนี่ย เพราะอะไร นี่ครับ พอมันลากปุ๊บมันจะเป็นข้อศอกนี้ คุณเห็นไหมครับ ความเปลี่ยนแปลงก็คือ คุณก็ลากมัน ลากมันปุ๊บ ตัวนี้มันไม่ smooth ใช่ไหม มันเป็นเหลี่ยม คุณก็ทำให้มัน smooth ดึงบนครับ ดึงล่าง ลองอันเนี้ยมันต้องเป็นทักษะสำหรับผู้คนเลย แล้วก็ฝึก ปุ๊บ นี่ผมไม่ได้สอนให้คุณดราฟรูปนะครับ แต่ผมสอนให้คุณวาดรูป เพราะว่าจริงๆแล้ว Getting Art เราอยากให้ทุกคนวาดรูปเป็น point ของเราคือวาดรูปเป็น มันก็จะเป็นพื้นฐาน แล้วก็จะไปใช้ในวิชาเขียนแบบอะไรได้ ส่วนตัวของผมเนี่ย มันทำได้หลากหลายก็เลยนำทักษะที่มีเนี่ย บางคนจะต้องไปเรียนคอร์สที่สูงมาก แต่คุณอาจจะต้องฝึกหน่อย ก็ดีครับ ถ้าเราไปเพิ่มเติมเอา เพียงแต่ว่าของผมนี่เหมือนวิทยาทานแล้วกัน เขาเรียกว่าส่องสว่างแบบเบื้องต้นนะครับ แต่ว่าใช้ได้จริง ทำได้จริงทุกคน ทีนี้ผมวาดจมูกเสร็จก็มาต่อเลยนะครับ เนี่ย ตรงช่อง rotate เนี่ยมันจะมี reflect เนี่ย คุณก็มาวาดจมูก อ่ะ ทำไง คลิกที่ mark point กึ่งกลางเนี่ยครับ แล้วกด shift อ่ะ กด shift หรือ control เนี่ย ให้มันมาเนี่ย แล้วก็ปล่อย คือเนี่ยได้จมูกละ เราก็ control J ไป point มัน นี่ลองใส่สีสิ เห็นไหมฮะ สีก็เกิดจากช่องนี้ฮะ บางที ช่องสีมันเยอะเนาะ อ่า มันอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ Color Guide อ่ะ คุณลองเข้าไปดู เนี่ย เล่นได้เยอะ บางคนเขาชอบวาดไม่เอาเส้น เขาก็ไม่เอาเส้น เห็นไหมฮะ เขาโครงของจมูกเริ่มมาแล้วฮะ อ่ะ ลงสีข้างในด้วยเลยดีกว่า นี่เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ก็จะเป็นแนวเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่รู้เหมือนกันอะ คือน่ารักน่ารักอะ ผมก็ไม่ใช่คนน่ารักแบบ กุ้งกิ้งอะครับ แต่ว่าทำงานก็หลากหลาย อ่ะ ผมไม่ใส่เส้นแล้วกัน ที่ผมไม่ใส่เส้นเพราะว่า มันจะดูเหมือนน่ารัก การ์ตูนเด็กๆหน่อย อันนี้ hide guide ไว้นะฮะ ก็จะไม่เห็นถูกไหมครับ ทีนี้เรามาสร้างดวงตา layer เนี่ยจะ เป็นโน้ตเป็นอะไรก็ได้ คือเป็นใบหน้า หรือเราจะถ้าเราจะสร้าง layer เพิ่มก็คือเพิ่มเข้าไป ทีนี้ผมสร้างใบหน้าไม่ต้อง อะไรมาก ก็มาวาดดวงตากันต่อ นะครับ โชว์ไกด์ไว้ก่อน ดูกึ่งกลาง ปุ๊บ ถูกไหมฮะ อิช สมมตินะครับ วาด ดวงตา ก็เดี๋ยววาดคิ้ว คิ้วเนาะ เนี่ย ผมก็ mirror มัน แต่ทีเนี้ย ก็ทำไว้แบบนี้ครับ วันนี้แบบว่า ก็มั่วๆมากเลยฮะ อืม จริงๆการวาดดวงตามันทำได้เยอะนะ แบบนี้ก็ได้ น่ารักน่ารัก เห็นไหมครับ ได้เรื่องไหมครับ อ่า ทีนี้ พอได้เสร็จปั๊บ คิ้วเลยคิ้ว คิ้วทำคิ้วก่อน ใช้ปากกาทำคิ้วเหมือนเดิม อ้าว แล้วทำไมเป็นแบบนี้ ที่เป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่ามัน มันต้องมาเลื่อนตรงหลังให้เป็น point fill เนี่ยเราไม่เอา แล้วก็เปลี่ยนเห็นไหม เป็นคิ้วแล้ว เพิ่มความหนาเข้าไปครับ ปึ๊บ เป็นไง ตัวการ์ตูนผมหน้าเหมือนไอ้ มารุโกะฮะ ตัวที่มันงงงงงหน่อยหน้างงง เนี่ยครับ ก็ ทีนี้วาดดวงตาเสร็จปั๊บ ทำไง คุณรู้ไหมว่า ไอการสร้าง character แต่ละครั้งเนี่ย มันก็ดูจาก เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเราดูดูดูโดยรวมอะค่ะ เราไม่ได้เจาะจงว่าเราจะต้อง เฮ้ย ปากตรงนี้อะไรเงี้ย มันแล้วแต่ เพราะมันคือการ์ตูน คำว่าการ์ตูนสำหรับผมมันอิสระ การ์ตูนที่ไม่ใช่การ์ตูนก็มีเยอะแยะ อ่ะ ทีนี้มาทำหนวด ดัดเลยครับ เนี่ย จี้จุดเดิม ดึงโค้ง นะครับ ดึงโค้ง แต่เดี๋ยวผมลองดึงปุ๊บผมลองหมุนดู จะลองหมุนดูนะครับปุ๊บเห็นไหมฮะ ผมก็จอย จอยปุ๊บมันก็จะ เส้นก็จะบรรจบให้เรา คุณลุงนี้ก็อาจจะมีหนวดเข้มหน่อย สีน้ำตาล ไม่ได้ คลิกไปที่ นี่นะครับ fill fill นะครับ เห็นไหมครับคุณเห็นอะไรที่แตกต่างไหมฮะ นี่ครับ เราได้ หน้าคนในรูปแบบที่มันง่ายนะครับ เอ่อ ต่อเนื่องกันโดยที่ว่า พอมันได้เนี่ย ยังไม่มีหูให้แกเลยเนาะ นี่วาดแบบว่าเด็กๆมากวันนี้น่ารักน่ารักนะเอาใจเด็กๆ เผื่อมีเด็กๆเข้ามาดูครับ เนี่ย วาดหู แต่ผมพยายามจะให้มันแฟนซีนะแต่งานที่ผมทำส่วนใหญ่มันก็จะเป็น คล้ายๆภาพประกอบ กราฟฟิตี้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ เป็นภาพประกอบแปลกๆอะไรเงี้ยที่เรามี นะฮะ ก็มานี่ปั๊บผมก็ดึงมานี่ฮ่าฮ่าเป็นไงเป็นไง คุณลุงโบจังนะครับ แต่หัวล้านยังเลยอะต้องสร้างทรงผมนะฮะ สร้างทรงผมยังไง คุณก็ ปึ๊บ นี่นี่ คุณก็วาดเลย ชอบแบบไหน มีจอนไม่มีจอน หรือมีนู่นมีนี่ ไม่มี ก็ว่ากันไป นี่ครับ พอยต์พวกนี้เรามาดึงต่อได้นะ ถามว่าทำไมมาดึงต่อได้ เพราะผมบอกเลยว่าที่มันดึงต่อได้นะ ก็เพราะว่า จริงๆนะครับมันมันเหมือนแบบ เรามองมาแล้วเรารู้สึก ทึ่งว่า โอ้โหเป็นหน้าคน สร้างคอให้แกหน่อย ทีก็ใช้ รูปทรงอิสระก็ได้ครับอย่างเงี้ย แล้วเราก็มาเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนมา เนี่ย เดี๋ยวผมสร้างให้ดู เนี่ย เราก็มาเหมือนแบบ ทำเป็น layer บ้าง ทำเป็นอะไรบ้างนะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ อืม นะครับ ได้ใบหน้าแล้วเนาะอืม ก็ดูชัดๆครับ มันไม่ได้มีเส้นอะไรมากมาย วันนี้ก็อยากจะให้วาดสักครึ่งตัวเป็น portrait คำว่า portrait ของผมก็คือว่า เนี่ย คุณก็วาดไป วาดเสื้อ กด shift ไปด้วยนะครับ เวลาลากเส้นบางครั้งถ้าอยากจะให้มันตรงอะไรเงี้ย เนี่ย คุณก็วาดไปก่อน ผมสอนให้แบบว่าง่ายมาก เพราะถ้างานมือแล้วที่ผมสอนงานมือให้คุณทำนั้นมันก็จะเป็นกราฟิกอีกแบบหนึ่ง อ่า คุณสร้างเสร็จคุณก็มาจอยหากันนะ จอยไม่ได้ก็ปล่อยมัน อะไรเงี้ยฮะ อืม เช็ครอยนะครับ บางทีมันมีอะไรติดกันก็ บางคนบอกว่า เฮ้ยพี่ แล้วอย่างงี้มันมันต่อเส้นกันได้ไหม ได้ครับ เราก็ เนี่ยฮะ สมมุติผม ผมอยากจะต่อกับตัวนี้เนาะ ต่อกับเสื้อใช่ไหมฮะ ผมอาจจะ ถอยหลังไปสักหน่อยนึงอะไรเงี้ย แล้วก็ ใส่ mark point ให้มันตรงกันนะครับ เห็นไหมฮะว่ามันตรงกัน ตรงกัน นะครับ แล้วก็เพิ่มคอมันนะฮะ เนี่ย เออ เนี่ย ได้ละ แต่จะคอคนผมว่ามันก็ต้องมี balance เนาะ ถูกไหม เนี่ย คุณก็ดึง ดึงจาก mark point ง่ายๆ คุณก็ได้ ฮิปเตอร์ เอ่อ คุณลุงอะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> อินไม่เปล่าไม่รู้นะฮะ คือเราก็ทำให้ดูเพราะว่า จะได้เห็นภาพกันเนาะ นี่ นะครับ แล้วทีนี้ นะ ก็ โอ้โห ดีเลยล่ะคันนี้ อืม เห็นไหมฮะ สิ่งที่สังเกตคือวันนี้เราได้ character character โอ้โห เรียกว่าวันนี้ก็คุ้มแล้วล่ะฮะ วาดกราฟิกให้ เพราะว่าเนี่ยเอาไปทำบนแก้ว Starbucks หรือว่าอะไรได้เลย เก๋ๆนะ เป็นปกก็ได้เป็นปกพวกแบบเพลงภาพประกอบอะไรเงี้ยฮะ แล้วคุณก็เนี่ย คุณก็ล็อกมันไว้ อ่า ทีนี้มาใส่หน่อย ใส่หน่อย เช่น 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 easy นะครับ easy ถามว่า easy นี่มันมาจากอะไร ถ้าจะเป็นคำว่าง่าย เห็นไหมฮะ ผมใส่คำว่า easy เข้าไป แล้วก็ลองเลือกฟอนต์ดูสิ วันนี้มันเป็นการออกแบบ เขาเรียกว่า easy นี่ เหมือนปก เขาเรียกว่าอะไรนะ ปกกราฟิกอะไรสักอย่างอะ ออกแนวน่ารักน่ารักหน่อย เป็นงานฝรั่งฝรั่ง โอเคครับ ก็เพิ่มแสงเงาให้เขาไป ถ้าอยากจะเป็นแนวนี้ อืม แบบไหนสวย ก็มันก็แล้วแต่เนาะ บางคนก็ชอบเดี่ยวๆ บางคนชอบเขาชอบแบบนี้ ผมว่าเดี่ยวๆสวย ผมอาจจะติดอะไรที่แบบนี้ก็ได้แบบ อืม เอาแบบนี้แล้วกัน โอเค นี่ครับ ก็เป็นการวาด character คุณลุงฮิปสเตอร์เนี่ยครับ ฟังหูฟังเนี่ย ออกแบบเนี่ย เสร็จละ เดี๋ยวนะ easy เนาะ ตั้งชื่อครับ เพราะว่างานผมทำไว้เยอะมากเลยครับ ถามว่า ถามว่า บางคนถามว่า โห ทำไมต้องวาดเก็บ เก็บ เก็บไว้เยอะๆ ถ้าเราทำงานพวกนี้ครับ มันจะเป็นเหมือนความชอบความรัก ในการวาดรูปหรือว่าออกแบบต่างๆนะครับ ก็มาดูว่าเนี่ย มันทำแล้วมันดียังไง มันมีอะไรที่ ที่มันสามารถประยุกต์ได้ นะครับ เนี่ย บางคนเขาชอบนะครับ สไตล์เขาเรียกว่าอะไรนะ มินิมอล พวกน้อยๆ แบบผู้หญิงผู้หญิงเหมือนการเล่านิทานเรื่องหนึ่งเลยอะเนาะ เนี่ย โอเค ก็เสร็จครับ เสร็จแล้วเราก็เซฟเนาะ เซฟเก็บไว้ save as เลย แล้วก็เนี่ย ถ้าอยากให้มันชัดก็เนี่ย วันนี้นี่สอนวาดจนจบเลยนะฮะเนี่ย จบเลย แล้วก็อืม งานผมมันจะปนงานนี้หน่อย ยังไม่ได้ค่อยได้เคลียร์เลยครับ เพราะว่าบน บนเขาเรียกว่าอะไรล่ะ บนเนี้ยยังไม่ได้เคลียร์เลย เอ่อ เมื่อกี้นี้ easy เนาะ easy one โอเค ทีนี้ผมก็จะเปิดเข้าไปดูใน easy one นี่มีไหม เป็นยังไง เห็นไหมฮะ เท่านี้วันนี้คุณก็จะได้ character หนึ่งตัวแล้ว ในการวาดรูปโดยใช้ Pen tool นะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ไป กดติดตามนะครับ กด Subscribe ถ้าอยากจะได้ความรู้เพิ่มเติม เพราะว่าผมพยายามที่จะเอาแนวทางที่มันค่อนข้างจะต่างออกไปมาบอกกันนะครับ มาบอกกัน ช่วงนี้คนกำลัง บางคนก็ทำงานหลายๆอย่าง บางคนก็ออกจากงานเก่าไปเริ่มงานใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อยากจะให้เป็นวิชาความรู้ครับ ว่าติดตัวไปก็สามารถหากินได้ รับทำงานพวกนี้ได้ รับออกแบบได้นะครับ แล้วงานพวกนี้ครับ มันเป็นประโยชน์คือประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างมาก ออกแบบ ทำแบรนด์ ทำกราฟิก ทำ คือทำเองอะครับ อ่า มันก็เลยได้ไปใช้ต่อต่อยอดกับหลายๆธุรกิจหลายๆอย่าง ยิ่งตอนนี้สื่อออนไลน์มันหนักใช่ไหมฮะ คนก็จะนิยมวิดีโอและรูปภาพเป็นอย่างมาก และการทำวิดีโอกับรูปภาพเนี่ยมันจะต้องแมทกัน ความสวยงามสีสันนะครับ รวมถึงการตัดต่ออะไรเงี้ย แต่เรื่องวิดีโออ่ะผมก็พอทำได้แต่อาจจะไม่ไม่ค่อยดีมากนักนะครับ ก็คือกลางๆแล้วกัน อ่า สำหรับวันนี้ อี พี ที่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อยากให้คนที่เข้ามาดูเนี่ยได้ได้ได้ลองทำตามที่ผมบอกว่าวิธีการมันเป็นแบบไหน เริ่มต้นคือเราต้องฝึกลากเมาส์แล้วเราใช้เมาส์ลากดูครับ ถ้ามันได้ก็คือโอ้สบายเลย แล้วเราจะรู้สึกว่าโหเมาส์กับปากกามันก็ความรู้สึก แต่จริงๆแล้วเราใช้ใจมันในการ control มัน กับจินตนาการที่เรากำลังคิดอยู่นั่นแหละ เวลาเราวาดหรืออะไรก็ตามนะครับ มันก็ให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะครับ ฟีลลิ่งมันจะดี ผมก็ทำงานหลากหลายสไตล์ แล้วก็มีบางงาน มีบางงานที่ต้องใช้ในเรื่องของการนำเครื่องมือเหล่านี้ครับ มาเขียนแบบบนนี้ สำหรับคลิปต่อๆไปผมก็จะนำความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเขียนแบบเลยนะครับ มาบอกให้ฟังว่า โห ที่เขาออกแบบกันน่ะ มันไม่ใช่แค่ สองมิติแบนๆนะครับ มันไปยัน Product Design เลยล่ะ ไอ้การทำพื้นที่บน Illust แบนๆเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังใช้มันในการออกแบบสติกเกอร์ทำ ซึ่งภาพแม้กระทั่งภาพเนี่ยครับ คุณนำไปทำเป็นสติกเกอร์ยังได้เลย คุณนำไปทำเป็นแบรนด์ นึกออกไหมฮะ พอมันเป็นแบรนด์ พอมันเป็นแบรนด์ เป็นสติกเกอร์ เป็น character เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ อินโฟกราฟิก เป็นภาพประกอบหนังสือ เป็น โห มันเป็นได้เยอะมากเลยครับ แล้วมันถึงทำให้ผู้คนจดจำเนี่ย ง่าย เพราะว่ามันเหมือนการสื่อโดยที่ว่าเราใช้ความรู้สึกสื่อทางสี ทางลายเส้น ทางการมองเห็นนะครับ ของคนที่เขามองเข้ามา เขาจะมองว่าสมมุตินะครับ สมมุติว่าแบรนด์นี้ อ่า เป็นแบรนด์ที่ขายขนมเค้ก แล้วก็กาแฟเป็นร้านของตำรวจคนหนึ่ง ตาหนวดนี่ก็คือเจ้าของร้านนะครับ ทีนี้เราก็วาดมาเป็นอย่างเงี้ย <laughs> เป็นเจ้าของร้าน ซึ่งจะทำให้คนจดจำได้เลยแหละครับ นี่แหละครับ คือสิ่งที่ผมจะบอก สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าเราทำอะไรลงไป ผลงานที่เราทำมันจะต่อยอดเราไปเรื่อยๆเลยครับ แล้วมันเหมือนงานที่เราเพิ่งเริ่มทำนะเดี๋ยวนั้นนะเราก็จะรู้สึกดีนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็มันอาจจะยาวนานเนาะขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากที่ที่มาดูแล้วก็ขอบคุณมากแล้วก็ถ้าใครชอบก็กด Subscribe นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วถ้ามีอะไรดีๆ ผมจะนำมาแบ่งปันอีกนะครับผม